ดูดวงชาวราศีธนู งูผีกัดไม่ปล่อย วิ่งหนีไปให้ไกล ท่านควรที่จะต้องปิดประตูหลบหลีกซ่อนเร้น นะครับอย่าให้รู้ว่าอยู่ที่ไหน ด้วยอำนาจบารมีวาสนา กัดไม่ปล่อยกัดไม่เลิกนะครับผมแต่บางคนมันตรงกันข้ามกันเข้ามากัด นะครับผมแต่ท่านหลีกหนีไปให้ไกล กลับรวยเป็นเศรษฐี เพราะสิ่งเหล่านี้มันซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดี อำนาจบารมีวาสนาโชคชะตาตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ท่านจะได้เป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะผมมีดดาบล้อมรอบวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงตามแบบแผนประเพณีเดี๋ยวจะรวยเอง ท่านควรที่จะต้องปล่อยไปตามดวงชะตานะผมไปเรื่อยๆตามโชคชะตาเดี๋ยวเป็นเศรษฐี นะผมจะได้พบปะพูดคุยเจรจาต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จเศรษฐีเงินล้านบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง เป็นเศรษฐีนับแสงสว่างแห่งดวงดาวจะหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันไปและเข้ามาในดวงชะตาของท่าน งูผีกัดไม่ปล่อยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นภูตผีปีศาจก็กัดนะ คนก็กัดนะสิ่งที่มายุ่งเกี่ยวกับตัวท่านเขาจะช่วยประหาร แม้กระทั่งตัวท่านก็ต้องระวัง ครับผมเพราะฉะนั้นวิ่งหนีไปให้ไกลยิ่งหนียิ่งรวยเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จิตใจที่อ่อนโยนจิตใจที่มีในลักษณะในหัวมีแต่เมฆหมอกนับหลบหลีกแก้ไขปรับปรุงระแวดระวังท่านควรที่จะต้องผ่อนคลายในชะตาชีวิตไปท่องเที่ยวบ้างนะครับไปมีความสุขบ้าง นะครับผมทำให้ดวงชะตาไปสู่รับพลังแห่งความสุขก็คือพลังธรรมชาตินั่นเอง นะครับท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอและดวงชะตาจะเปลี่ยนเป็นเศรษฐีเงินล้าน การปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาจะพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ จะมีข่าวดีจะมีโชคลาภเงินทองจะทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิม ใครบางคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภและจะนำพาเพื่อนเก่าก็มาเจอกัน ท่านจะได้พูดคุยได้ปรับปรุงได้แก้ไขในโชคชะตาและมุ่งตรงไปข้างหน้า การเวลาของคนเรามันก็หมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับอายุแป๊บเดียวก็70 80นะครับผมก็หมุนเวียน นะครับผมเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ทำให้ชีวิตให้คุ้มค่าให้มีความสุขณเวลานี้จะรอเมื่อไหร่ถึงจะมีความสุขอะครับ เพราะฉะนั้นโชคชะตาบุญกุศลวาสนาท่านจะได้เจอกับศัตรูหมู่มารเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเจอศัตรูแล้วจะมีความทุกข์มันก็เดือดร้อนอยู่ใหญ่ ครับผมเราจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร ต่อให้เจอศัตรูเราก็นั่งหัวเราะ ครับหัวเราะกับศัตรู นะผมท่านจะเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างกับปัญหาต่างๆให้ท่านหลบหลีกเป็นใช้ได้วิ่งหนีไปให้ไกล นะปัญหาต่างๆของท่านตกตำแหน่งนะครับยิ่งหนียิ่งรวยตกตำแหน่งเอ็มเพส ทุ่งข้าวเหลืองอลามหัวใจพองโตหานคู่เกิดความแช่มชื่นท้องฟ้าสีครามต้นไม้อิงหลังเกิดความมั่นคงคนที่เกิดความมั่นคงก็บ่งบอกถึงความที่จิตใจที่เป็นสุขนะครับจิตมันนิ่งก็มีความสุข ท่านจะได้เปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนา อย่างก้าวกระโดดการจัดหนักจัดเต็มเกิดขึ้นในโชคชะตา The World เกิดขึ้นในโชคชะตาก็แปลว่ามีเงินมีทองมีบารมีมีวาสนามีโอกาสทองมีโอกาสที่จะได้ค้นพบ ได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้มีใครบางคนนำพาซึ่งโชคลาภ ครับผมการยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆที่ท่านได้แบกภาระเอาไว้หนี้สินต่างๆจะได้มาลายหายไปสิ้น มันถึงเวลาท่านจะได้ปลดหนี้อย่างรวดเร็วครับผมถ้าไม่ถึงเวลามันยังไงก็ปลดไม่ได้แต่ถึงเวลาเมื่อไหร่ท่านจะได้จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเป็นเศรษฐีนั่งอยู่บนบัลลังก์ จะร่ำรวยพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ครับผมการชิงไหวชิงพริบการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูสนับสนุนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จตกตำแหน่งเหรียญ นับ เหรียญบุญกุศลวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้เตรียมตัวเป็นเศรษฐีเตรียมตัวเฮลั่นรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไปนั่นจะได้ปรับปรุงขึ้นมาทันทีทันใดในโชคชะตาจะพบกับใครบางคนที่เป็นคนที่ใช่ตกตำแหน่งความรักท่านที่ยังโสด จะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะได้มีแฟนดียิ่งยิ่งขึ้นมาอีกจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายถ้วยทองมันเกิดขึ้นในโชคชะตาจะพลิกแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดได้จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้านความเล่าร้อนเกิดขึ้นในดวงชะตาดวงชะตารับทรัพย์โดยโชค จะได้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการมองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ครับผมการที่ท่านรื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายครับผมท่านได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าและได้อ้อมไป ครับผมม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตาโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้มีบุญวาสนาอยู่แล้วอย่าไปกลัวเลย ครับผมเมื่อถึงเวลาท่านจะได้ก้าวข้ามขั้นจนประสบความสำเร็จดวงสุขสมการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีท่านจะได้ริเริ่มเริ่มปลูกผักประดิษฐ์ประดอย ธุรกิจการงานการเงินเหมือนมีดดาบล้อมรอบไว้ปิดหูปิดตามันจะเป็นไปได้ด้วยดีมันก็ทำยากแต่ท่านจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนได้ข่าวดีจากใครบางคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือสนองในการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาทางด้านเรื่องธุรกิจการงานการเงินจะร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายแต่ก็แก้ไขปรับปรุงตกตำแหน่งครอบครัวเดี๋ยวจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดเป็นเศรษฐีเงินล้านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งให้รับทรัพย์อัศวินถือเหรียญแปลว่าโชคชะตาของท่านจะมีเงินมีทองเข้ามาไม่ขาดสายอีกต่อไปนะครับจะเข้ามาไม่หยุด ครับผมซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายแก้ไขปรับปรุงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี นับการประดิษฐ์ประดอยนี้เริ่มต้นจะตกตำแหน่งที่ดีแล้วถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ไอติปหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับชาวราศีธนูวิ่งหนีไปให้ไกลงูผีกัดไม่ปล่อยระวังนะครับให้ท่านมีอำนาจบารมีวาสนา นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดีครับสวัสดีครับรวยรวย